แบบนี้เลยนะคะน้องฝนลองถามเพื่อนๆดูสิคะว่า ชอบสีไหนคะ
สวัสดีอีกรอบสองนะคะ คุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอทุกท่านนะคะ ขอให้
อ๋อหูฟังมัน
ตัดสินให้หน่อยเนาะจะเป็นแบบไหนนะคะ มันจะเหมาะกับหน้าน้องฝนไหมเราถ้าเราจะเอาท่าไหนเนาะแล้วก็จะเลือกสีไหนอย่างนี้เนาะแล้วก็ขอให้คุณพี่แล้วก็คุณครูทุกท่านด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ
น้องฝนถ่ายรูปแบบนี้นะพอถ่ายแชะเวลาน้องฝนลงโพสต์อะค่ะตรงคอมเมนต์ข้างบนนะคะน้องฝนเขียนเลยค่ะว่าชอบสีไหนคะ
อ๋อ ค่ะ
หรือ
อ๋อ
ชอบลุคไหนคะหรือสีน้ำเงินกับสีชมพู สีไหนสวยกว่ากันคะ แบบนี้เลยนะคะสีน้ำเงินกับสีชมพูสีไหนสวยกว่ากันคะและคนชมเขาก็จะเขียนกลับมา แบบนี้เลยอ่ะเรามาคอนเทนต์นี้กันนะเพื่อนๆทุกคนค่ะเนี่ยค่ะใครที่กำลังจะถ่ายรูปคู่กับสินค้านี่เลย อ่ะเนอะน้องฝนอ่ะแชร์เดี๋ยวพี่แก้วแชร์น้องฝนตั้งท่าให้สวยลูกให้เอาหลังตรง มือเดียวพอค่ะอย่าถือสองมือนะคะมือเดียวพอ
นี่ค่ะ
นะอาตรงนะหลังตรงนะคะยิ้มนะคะยิ้มจริงใจตามพี่แก้ว action นะ <laughs> พี่แก้ว action นะคะเอาไม่น้องฝนถือให้โลโก้ออกด้านหน้าค่ะ สินค้าเอา
ค่ะ
นั่นนะคะนั่นนะคะถือมือเดียวค่ะถือมือเดียวพอนะคะเอาให้เข้าคู่กับหน้านะถือมือเดียวพอให้ชนหน้าให้สูงระดับโหนกแก้มเราเลยนะคะระดับนี้นะคะ แบบนั้นเลยค่ะนะคะหลังตรงนะคะ เชิดหน้านิดๆอมยิ้มด้วยยิ้มแบบ ยิ้มสบายๆยิ้มจริงใจ1 2 3แชะ <laughs> แบบนี้เลยทุกคนเพื่อนนะไปค่ะพอเราแชะแบบนี้ใช่ไหมอ่ะแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมคะน้องฝนได้รูปละ
เยอะเลย
พอน้องฝนได้รูปแล้วพรุ่งนี้ไปโพสต์น้องฝนก็เขียนคอนเทนต์ว่า สีชมพูสีน้ำเงินหรือสีชมพูสวย สีไหนสวยกว่ากันคะ นะแล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถาม ตอบแล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามด้านหลังนะหรือตามสไตล์น้องฝนได้เลยค่ะถ้าสไตล์น้องฝนจะบอกว่า ชอบสีไหนคะสีไหนสวยกว่ากันคะสีน้ำเงินหรือสีชมพูคุณจะเลือกสีไหนแบบนี้ค่ะตามสไตล์เราแบบนี้มันมีหลายคำพูดค่ะเพื่อให้คนคอมเมนต์เข้ามาค่ะ บางทีเราเปลี่ยนจากการขายมากๆละเปลี่ยนเป็นแบบนี้บ้างนะคะเพื่อให้คนจะได้ไม่เบื่อเราโอ้ยออกมาทีไรก็ขายมาทีไรก็ขายขายขายค่ะนี่เขาเรียกว่ามุกคอนเทนต์ นะคะคอนเทนต์แบบมีมุกแอบซ่อนมุกเล็กน้อยนะคะแล้วเดี๋ยวคนก็จะเขียนเข้ามาพี่แก้วเคยทำอย่างที่พี่แก้วบอกอ่ะเคยตั้งทุเรียนนะคะแล้วก็โปรตีน <laughs> เลือกใครดีเลือกอันไหนดีคะแบบนี้แต่ตอนนั้นเป็นเปิดเพลงนะคลิปเปิดเพลง เลือกใครดีหนอเนี่ยนะคะเลือกใครดีคะคนที่ชมเราเพื่อนเราก็เขียนกันเข้ามาค่ะ เลือกสองอย่างเลยค่ะเลือกทุเรียนค่ะเลือกโปรตีนค่ะทานโปรตีนก่อนค่ะแบบนี้น้องฝน ให้เพื่อนเรามีส่วนร่วมไม่น่าเบื่อ นะแบบนี้เลยนะคะเอาแบบนี้นะเพื่อนๆนะเพจใครที่บังหัดใครที่ยังไม่มีคอนเทนต์สำหรับพรุ่งนี้ก็ ไปลองทำดูค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะน้องฝนค่ะวันนี้น้องฝนยังไม่ได้ทักทายเพื่อนๆหน้าเพจทักทายกันอีกครั้งหนึ่งก่อนได้เลยค่ะเมื่อสักครู่ทักทายนิดหน่อยไปละแต่วันนี้ทักทายอีกครั้งหนึ่งค่ะหรือวันนี้น้องฝนอยากมีอะไรที่จะ มาแชร์กับเพื่อนๆหน้าเพจก็เชิญได้เลยค่ะ
สวัสดีรอบสามนะคะ ขอสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะคุณพี่ทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้นำทุกท่านนะคะ ที่อยู่หน้าเพจและก็หลังเพจนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอเล่าเรื่องนิดนึงก่อนค่ะเนาะเชียงราย ฝนไม่ตกเนาะแดดร้อนมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้ก็เนาะ น้องฝนก็เนาะ ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะคะเนาะที่ได้มา ติดตามเนาะที่มาสร้างตัวตนนโลกออนไลน์ซูเรียนอันดามันเนาะก็แบบในราคาก่อนหน้านั้นที่น้องฝนมาใหม่ๆเนาะผมก็ฟูผมก็ยุ่งหน้าก็รำแล้วก็ใส่เสื้อก็แบบในใส่น้องฝนก็ใส่เสื้อที่ไปทำงานก่อสร้างทุกวันนั่นนะที่น้องฝนใส่มานั่นนะ ค่ะตอนนี้ก็ น้องฝนก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ค่อยๆเปลี่ยนไป ก่อนหน้านั้นเนาะหน้าก็ไม่กล้าแต่งค่ะหน้าก็ไม่กล้าแต่งนะคะแล้วก็ปากก็ไม่กล้าทาเนาะไม่กล้าทาอะไรสีแดงๆอย่างนี้เนาะแล้วก็เสื้อผ้าก็ไม่กล้าใส่อย่างนี้นะคะก็แบบไหนน้องฝนก็มาเรื่อยๆเนาะแล้วก็สิ่งที่ครูของเราแนะนำมาน้องฝนก็ทำตามทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ แบบไหนน้องฝนก็ดูตัวเองขึ้นเนาะถ้าว่าน้องฝนดูตัวเองเมื่อครั้งแรกเนาะเหมือนเขินมากเหมือนอายมากเนาะแล้วก็แบบไหนน้องฝนก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็มันก็ชินเนาะพอชินก็ไม่ค่อยเขินแล้วเนาะถ้าเรามาก็เหมือนเราตั้งกล้องใหม่ๆนั่นแหละเนาะก็ ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะคะคุณครูทุกท่านเนาะที่คอยแนะนำเรื่องดีๆเนาะคอยแนะนำแล้วก็ช่วยแบ่งปันเนาะก็น้องฝนก็ทำตามแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนก็ มาถึงจุดนี้ได้เนาะแล้วก็ที่น้องๆเขาเนาะน้องๆเขาทุกท่านด้วยที่ค่อยสอนเนาะค่อยสอนที่เข้ามาในห้องนี่ก็เนาะน้องพี่น้องสอนเขาแล้วก็ทุกท่านเลยค่ะเนาะที่คอยแนะนำด้วยค่ะ แล้วก็ สิ่งที่น้องฝนอยากเข้ามาก็เนาะก็ครั้งแรกก็ติดตามเนาะติดตามอยู่หน้าเฟซนั่นแหละเนาะก็ติดตามเรื่อยๆอยู่หน้าไลน์เนาะก็มีอย่างก็ คอมเมนต์เข้ามาอย่างนี้เนาะครูแก้วของเราจะค่อยๆอ่านแล้วก็ค่อยๆสอนค่อยๆตอบนี้เนาะแล้วก็แบบไหนที่ สิ่งที่เราต้องการแบบไหนสิ่งที่เราอยากฟังแบบไหนครูของเราแก้ปัญหาให้หมดตอบคำถามอย่างนี้หมดเลยเนาะเราก็ไม่มีข้อข้องใจแล้วก็สิ่งที่เราอยากได้เนาะสิ่งที่เราสนใจเราอยากทำเราอยากเป็นนี่ก็เขาสอนให้หมดอย่างนี้เนาะก็ไม่ได้ประทับใจอย่างยิ่งเนาะ ก็น้องฝนก็เนาะค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆก็กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็เนาะเดี๋ยวแต่ละตรงนี้ก็เนาะเป็น หลาย PV แล้ว6เนาะ600 PV กว่าแล้วเนาะแล้วก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเนาะที่ครูของเราเนี่ยเนาะอดทนแล้วก็ทำมาเนาะอดทนแล้วก็ทำเรื่อยๆเรื่อยๆบางที่ก็น้องฝนไม่ได้มาเนาะก็อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเป็นใจบางที่ก็เป็นพายุเอ่ยอย่างนี้เนาะก็ บางที่ก็มาสายนี้ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะเนาะก็ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเนาะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณที่ไม่มีที่สุดแล้วก็น้องฝนก็มีความสุขที่ได้มาฝึกเนาะ ที่ได้มาฝึกสิ่งที่เราอยากฝึกแล้วสิ่งที่เราอยากสร้างนี้เราก็ได้มาอย่างสมใจอย่างนี้เนาะแล้วก็เราทุกท่านทุกคนก็ รักกันเนาะรักกันแล้วก็ให้แบ่งปันกันอย่างนี้มาเหมือนพี่เหมือนน้องกันอย่างนี้เนาะแล้วก็ มีความสุขเนาะแล้วก็ค่อยแบ่งปันแล้วก็เป้าหมายของเราด้วยเนาะแล้วก็ครูของเราก็ค่อยๆสอนเนาะค่อยๆสอนทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะเนาะสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราอยากเป็นขอบคุณที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะแล้วก็มีความสุขมากที่ได้มาอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ ไม่ขืนเนาะเราก็ไม่ขืนแล้วก็ไม่ค่อยอายอย่างนี้เนาะก็ต้องมาเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะเนาะไม่มีใครที่จะเปลี่ยนมาก่อนเนาะเรา
ค่ะ
ทุกคนเนาะเหมือนครูของเราก็เนาะสร้างห้องนี้มาก็3 ปีแล้วเนาะครูคะเนาะ3 ปีแล้วเนาะก็ก่อนหน้านั้นก็ครูเขาก็เนาะมีหลายคนเองค่ะ3
ค่ะ
คน 4 คนเนาะคนก็ค่อยติดตามค่อยติดตามมาเนาะตอนนี้ก็ ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มหาศาลแล้วก็ ความรักเอ่ยความผูกพันเอ่ย ความยิ่งใหญ่เอ่ยมันแบบไหนมันก็เหมือนแสงเทียนเล็กๆเนาะถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วก็จะสว่างอยู่คนเดียวถ้าลมพัดไปแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วเนาะถ้าเรามาอยู่ร่วมกันอย่างนี้เนาะทีละนิดทีละน้อยอย่างนี้ถ้าเรามาอยู่ร่วมกันอย่างนี้ก็มันก็จะ ขยายเนาะขยายความสว่างไม่มีสิ้นสุดลมเล็กๆน้อยๆหรือว่าใหญ่เดี๋ยวก็มาพัดก็ไม่มีวันหายได้อย่างนี้เนาะค่ะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะขอบคุณอย่างยิ่งนะคะก็วันนี้ก็ได้เปลี่ยนตัวเองก็มีความสุขมากเลยค่ะขอบคุณ ค่ะคำแนะนำดีๆแล้วก็ได้คอนเทนต์ดีๆเลยแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องทำแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องฝนด้วยนะคะที่มาเป็นตัวอย่างนะคะให้เพื่อนๆเราได้ลองไปทำกันดูวันนี้น้องฝนขอบคุณมากๆน้องฝนพูดดีมากและเพื่อนๆหน้าเพจรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือนะคะการลงมือทำค่ะ นะคะเราเรียนน้องฝนเนาะเราเรียนกันมาทุกช่องกับโค้ชแล้วว่าทุกอย่างเลยค่ะเราเรียนแล้วแต่วันนี้ค่ะถ้าขาดการลงมือทำอะค่ะ มันก็ไปต่อไม่ได้กันแล้วเราจะเรียนไปทำไมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเพจซูเลียนอันดามันค่ะใครที่ต้องการนะคะเรียนนะคะฝึกพูดนะคะฝึกพูดออกมาฝึกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็ยินดีต้อนรับและสิ่งที่ได้เหมือนน้องฝนบอกเลยค่ะท่านจะไม่ได้แค่พูด <laughs> ท่านจะได้เทคนิคมากมายอยากจะได้เทคนิคเปลี่ยนตัวเองเอ้าวันนี้น้องฝนลองดูเพื่อนๆหน้าเพจค่ะถ้าน้องฝนนะวันนี้วันปีแรกอะค่ะสมมุติปีหนึ่งปีตั้งแต่สมมุติเดือนมกราสมมุตินะตัวอย่างเดือนมกราใส่เสื้อเชิ้ตขายกาแฟคอลลาเจนเดือนธันวาก็ยังไม่เปลี่ยนลุคเหมือนเดิมขายกาแฟคอลลาเจน ลูกค้าเขาไม่เห็นความแตกต่างอะค่ะว่าเราอะจะสวยขึ้นได้อย่างไรกินกาแฟคอลลาเจนเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเราไม่ให้เขาเห็นถึงความแตกต่างค่ะเขาก็ไม่ซื้อเราง่ายๆแต่วันนี้น้องฝนทำให้เห็นแล้วค่ะว่าวันแรกจนถึงวันนี้ค่ะเปลี่ยนลุคไปดังนั้นน้องฝนวันอย่าลืมนะชุดนี้ต้องถ่ายลงเฟซ ลงเลยห้ามพลาดชุดนี้เด็ดขาดเลยนะคะเพราะมันสวยปังมากเลยนะคะเนี่ยค่ะพอเราเกิดการเปลี่ยนแปลงวันนี้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นและสวยขึ้นและเราโชว์ผลิตภัณฑ์โดยที่ขายแบบไม่ขายมันน่าตื่นเต้นมากมากมากเลยนะคะโอเคนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆหน้าเพจเดี๋ยวพี่ก็จะปิดไลฟ์แล้วน้องฝนเนาะปิดไลฟ์ละเดี๋ยวเราก็มีภารกิจอื่นๆที่เราต้องทำกันเนาะน้องฝนเนาะเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวน้องฝนปล่อยไม้พี่แก้วหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆหน้าเพจขา ดังนั้นค่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ วันนั้นใครที่บอกไม่กล้าพี่แก้วจะลงมือทำยังไงหนูอายอะหนูเขินอะแล้ววันนี้จะพูดอะไรจะทำอะไรอ้าววันนี้ได้เทคนิคไปแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะสำหรับใครที่เข้ามาชมย้อนหลังก็ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะพี่แก้วขออนุญาตทุกคนเนาะวันนี้เราก็ปิดเพจกันละน้องฝนเนาะขออนุญาตปิดต่อเพจด้วยกันตอนนี้นะคะก็ก่อนอื่นก่อนจากกันคือค่ำคืนนี้ก็ขอให้น้องฝนนะคะสวยวันสวยคืนพรุ่งนี้ลงรูปปั๊บออเดอร์รัวๆเงินเข้ากระเป๋ากันตุงๆ <laughs> คือนะคะน้องฝนเนาะทุกๆวันเลยนะคะคืนนี้ก็ขออนุญาตปิดเพจแต่เพียงเท่านี้นะคะน้องฝนค่ะปล่อยไม้พี่แก้วหน่อยค่ะ
ค่ะขอขอบคุณอย่างยิ่งนะคะวันนี้ก็ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาร่วมกันเลยเนาะแล้วก็ขอขอบคุณครูแก้วของเราแล้วก็คุณพี่แอดมินของเราก็คุณครูของเราทุกท่านทับไลน์หรือเหลาไลน์ทุกท่านเลยเนาะแล้วก็ ค่ะวันนี้ก็เราทุกท่านทุกคนเนาะ หลีพ่อการวานพ่อเธอก็เราวันนี้ก็เราจะขอลากันไปก่อนเนาะค่ะมาที่เขาว่าเหลียวก็มันก็สู้ราไม่ได้เนาะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะขอให้หลับฝันดีเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะน้องฝนนอนหลับฝันดีนะคะเห็นไหมคะสโลแกนนี้เราก็ยัง